สวัสดีครับ สวัสดีใหม่อีกรอบครับผมสำหรับเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตอง จะพามาชมเปตอง คู่ผสมครับ
ดูพี่เด็ ตกตรงนู้นน่ะเบี้ยวหมด
เป็นรอบที่สองนะครับ คู่นี้ถ้าใครชนะไปต่อ ใครแพ้ตกรอบครับ ที่สนามนครรังสิตนะ เพิ่งจะไล่ โอ้โห พี่เดือนเข้ามาจูงนาง เกมเปลี่ยนละ เกมเปลี่ยน ดูกระตึบจะแก้ยังไง
เอาตาเลื่อนแต้มหนึ่งเนี่ย ตาตาเลื่อนตาแต้มหนึ่ง ตาหนึ่งแต้ม ตาได้หนึ่งแต้ม แต้มเดียวแต้มเดียว ให้เลื่อนแกก็ไม่เลื่อน
โอ้กระตึบ โอ้ยยังจะเข้าเปลี่ยนอีก น่าเสียเข้าไปตรงแม่
โอ้ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำ
เออ อะไรก็จะให้เราเลื่อนเราเลื่อนเราไม่ใช่ไส้
พูดกับตาแล้ว
ลูกนี้เข้าออกครับ ดูจ่าโพดจะตีลูกนี้ครับ ป๊อกโอ้ยลูกนี้ตีสวยอ่ะ เออไม่ถึง ดูพี่เดือนจะเข้ามา ชึบ หลุดนะ มันแข็งนะครับ โอ้ เอากะมาทักลูกตัวเอง แท็กลูกตัวเองอยู่นะ ว้าว ยังได้สามอยู่มั้ง สามแต้มอ่ะ
เปล่านี่ดูนี่
เข้าดู ไม่เป็นไร กล้าเล่นกล้าเล่นคุณไม่กล้าเล่นเดี๋ยวมันถึงได้เบี้ยวไปเบี้ยวมากล้าเล่นเลย เออเล่นไปเล่นไป
ดูครับ นี่เป็นรังที่สองนะครับ พี่ติ๋วเข้าหลุดอีกแล้ว เข้าไปต้องไม่ถึงครับ
ตั้งมุมนิดนึง
พร้อม สวัสดีครับน้องพร้อม ดูเปตองครับวันนี้ เอ้า ไปทางเดิมหมดเลย เข้าไปตองห้าลูก หลุดทั้งห้าลูกนะครับ ตอนนี้ เดือนหงายใส่แล้วครับ เอ้า ไม่เปลี่ยนสักลูกเลยอ่ะ สามลูกเลย ไม่ครับ แต่มีเขาว่าจะตก เมื่อเช้านี้รอบๆข้างตกสองรอบ แต่นี่ไม่ตกนะ ก็ตึบเข้า
ตัวเอง ทำไมไปนี่พี่เดือน
วันนี้เปตองครับ เปตองล้วนๆนะ ก็สวัสดีทั้งร้อยสามสิบเจ็ด ท่านนะครับที่ดูตอนนี้ ตอนนี้จ่าโพดตีเปลี่ยนนะ ในโค้ชตึบอดีตทีมชาติไทยนะครับ ชึบ อืม จะช่วยล่าง ลูกนี้เหมือน เหมือน เหมือน อ่า วัวออกแล้ว สนามนั้นวัวออกแล้ว อ่า ดูต่อครับ โอ้เข้ามาจูงเอาสองแต้มครับบังดี แต่ลูกหมดแล้ว เงินมาแล้วทางนี้ปีนี้ฝนดีครับ แต่ก็ เอ้ย ตีผิดลูกเหมือนกันครับ จะตีเปิดหน้าใส่โอ้ย ตีจอดได้แต้มครับลูกนี้ ลูกเมื่อสักครู่ตีจอดครับ ไม่งั้นก็เสียแต้มคาอยู่ พี่เดือนจะเข้าเอาสองแต้มได้หรือไม่ เออเชียร์จัน <laughs> ได้ไหมสอง <laughs> แต้มสองตรงวัด เอ้าพี่ติ๋วเหลือ ได้ลูกบนนั่นแหละ ลูกโน้นจะได้ไหม <laughs> ดึง โอ้เขาจะวัดแต้มสามผมนึกว่าเขาจะถามสอง
สามได้อยู่แต่ลูกที่สี่ต้องวัดเอา
สาม อ๋อ มีถึงสามแล้วอ่ะจะเอาสี่ด้วยครับตลับเมตร
ลูกนี้กับลูกนั้น
วัดเอาแต้มสี่ครับ โอ้ได้สี่เลยเหรอ สี่แต้มเลย พี่เดือนจะเข้ามาครับ แต้มนำเจ็ดศูนย์แล้วนะครับ เข้าดีด้วย พละกำลังไม่ถึงในวันใหม่ โอ้ ลูกนี้พี่ติ๋วเข้าดีครับในโซนนะ เข้าไปตองเจ็ดลูกนี้ครับ เพิ่งจะเข้าได้
ใจเย็นใจเย็น
ตึบจะตีครับนี้ ไปมาปั้ง ว้า เสียงอะไรอ่ะ <laughs>
ตอนแรกก็ไม่มีใครมองตาหรอก
เปลี่ยนเข้ามา ชุบ ตรงนี้หลุดหน่อยหนึ่งครับ ปักโอ้หวานฮะ
ลูกชิ้นเปล่า
โอ้ยถ้าเลี้ยงก็กินนะดิได้แชมป์จะเลี้ยงเหรอ โอ้โหสปอตเว้ยเอาลูกชิ้นเอ็นนะ
กี่ไม้อะ
โอ้ยให้กี่ไม้อ่ะโอ้มีกี่ไม้ด้วยเอาสามก็ได้สี่พอดีไปไปไปสี่แต้มสี่ไม้
ไม่ให้หรอก
ไว้อย่ามาหลอกดีใจคนยิ่งหิวข้าวอยู่อะไรเนี่ย
ไม้ละห้า
ได้ เออโอ้ไม้ละห้าหรือสิบวะ <laughs> นั่นนะ มีจ่าโพดจะ เข้าคุมแล้วครับ อย่างเหนียวแล้วครับอย่างเหนียวแล้วครับ อันนี้อย่างเหนียวแล้วครับ โอ้ยเปลี่ยนด้วยลุงนี้ เป็นจังได ก็เติบเหลือสองลูกลูกนี้ต้องตีเปลี่ยนเพื่อเอาแต้มก่อนครับ ตึบๆลอยปั้งไม่โดนโอ้โห ได้หนึ่งกับเสียหนึ่งแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้ตกตรงหน้าเปะออกได้เอ้าเสียแต้มเฉยเลย เอ้าพี่ติ๋วเหลือครับ
พี่เจอแล้วสองใบ
อ้าวเหรอ อ๋อ
เข้ามาครับเดี๋ยวรอเขาเกม ลอยมาว่าเป็นลูก ไม่น่าไม่น่ากระโดด หมดแล้วจ้ะ หมดแล้วเข้ามาเข้ามาพี่เดี๋ยวลูกเกมเกม
เหลือเหลือเหลือพี่ติ๋วคนเดียวครับ คงจะเสียแต้มหนึ่งถ้าดูตามเหตุการณ์
ให้มาถึงให้มาถึง บอลลูกเขาแจกขึ้นมาได้
โอ้ เสียหนึ่งแต้มครับสุดท้าย
นะครับงาน
ดูพี่เดือนมา
ต่อไปนะครับที่สนามกีฬารังสิตนะครับ ก็ในเดือนหน้ามิถุนายนนะครับวันที่สิบห้ามิถุนาหกเจ็ดนะครับ เราจะจัด เป็น สองประเภทนะครับสองประเภทนะครับก็คือคู่ผสมสองคนนะครับอายุรวมหนึ่งร้อยห้าปีนะครับอายุรวมหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ งดทีมชาติตั้งแต่ปีห้าห้าถึงปัจจุบันนะครับ
ตึบจะเข้าแท็กครับเนี่ยนะ
ร้อยรายชื่อ
ระดับทีมชาติเข้าต่างกันไหมครับ
หมี บอกยกเลิกแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น
ต่างกัน ดูจากโพสตีลูกนี้ตรงผมนะครับเนี่ย เบี้ยวครับ ที่ได้อีกลูกหนึ่ง บัง โอ้ตายแบบเฉียนๆนะเอามาซ่อนไว้อีกต่างหาก <laughs> อ่า ลูกนี้ตี มันกลายเป็นว่าเป็นลูกคุม อีกฝ่ายไม่กล้าตี โอ้พี่ติ๋วเข้ามาเปลี่ยนเฉยเลย
ไปนะครับประเภทคู่ผสมนะครับสองคนนะครับอายุรวมร้อยห้าปีนะครับ พบทีมชาติปีห้าห้าถึงปัจจุบันแล้วก็ร้อยรายชื่อสองแปดนี้นะครับใครจะเป็นผู้ชนะนี้นะครับก็เอาไปนั้นนะครับเดี๋ยวเราเอาคันออกไปก่อนนะครับรอคันชนะ ค่าสมัครสามร้อยนะครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นสองพันนะครับหนึ่งหมื่นสองพันนะครับ
พี่เดือนเข้ามาโอ้ยกาลากแก่งเลยเหรอ
ห้าถึงแปดทีมหนึ่งพันหนึ่งพันครับห้าถึงแปดทีมห้าร้อยนะครับเงินรางวัลรวมหมื่นสามนะครับอันนี้ไม่ลดนะครับไม่ลดเงินรางวัลนะครับสำหรับคู่ผสมนะครับคู่ผสมร้อยห้าปีนะครับ เป็น birthday นะครับพี่ชาติพี่น้องนะครับพี่ใหญ่ของนครรังสิตนี่นะครับที่นั่งอยู่คู่กันนี่นะครับ
อืม
นะครับพี่ชาติพี่น้องนะครับ birthday นะครับวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ ร้อยห้าปีนะครับอายุรวมร้อยห้าปีคู่ผสมนะครับไม่ลดเงินรางวัลไม่ลดเงินรางวัลนะครับ
โอ้ลูกนี้ก็มาสุกอ่า เสีย
หนึ่งหมื่นสองพัน
น่าจะลุ้นเสียแต้มเดียวประมาณนั้น
บาท อีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นประเภททั่วไปสองคนนะครับ
ตีนับสามอะดิถลุดซวยเลย ยอมเสียแต้มดอกนี้
ทีมชาติ
พี่ติ๋วเข้าให้ถึงนะ
และร้อยรายชื่อนะครับ ลงได้หนึ่งคนนะครับ
ชนกันก็ตีลูกบอลชนแตกก็ตีสองที
ทีมชาติปีหกศูนย์ถึงปัจจุบันต่อสองแต้ม
ย้ายผ่าน
ทีมชาติหญิงร้อยรายชื่อต่อนะครับ ร้อยรายชื่อต่อหนึ่งแต้มนะครับร้อยรายชื่อก็คือก็
ลงไปทีเว้ย
ตอนนี้เสียแต้มเดียวอยู่นะครับ
ใช้ แต้มนะครับ สิบห้ามิถุนาครับสิบห้ามิถุนานะครับส่วนเด็กสตรีคนชรานะครับก็คือเด็กสิบห้านะครับคนชราก็
ดูก็ตึบ เข้า
หกสิบนะครับได้แต้มต่อหนึ่งแต้มนะครับ
โอ้ไม่เข้าด้วยตีด้วยครับ
แต้มต่อไม่เกินสองแต้มต่อทีมนะครับ
อย่างนี้คงเข้าเอาแต้มเพิ่มดูแกจะเข้าได้ไหม
ค่าสมัครสามร้อยนะครับ เงินรางวัลห้าพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันนะครับ
ไม่ได้ได้แต้มเดียวครับ
ประธานครูบางใหญ่นะครับประธานครูบางใหญ่นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้สำหรับถ้วยรางวัลนะครับในวันเกิด
พี่ติ๋วเริ่มเข้าดีแล้วนะครับ
พี่ใหญ่นะครับก็นะครับประธานครูก็สุดยอดนะครับบอกว่าได้หมดนะครับสำหรับที่
อ๊บพี่เดือนหลุดครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันที่สิบห้ามิถุนายนครับเจอกันอีกนะครับเจอกันอีก
เดือนเข้ามาอีกลูก
แต่ถ้าเดี๋ยวก่อนนั้นขอดูก่อนวันนี้
โอ้ลูกนี้เปลี่ยนเฉยอ่ะ เปลี่ยนดีเปลี่ยนสวยด้วย
นะครับก็แต่ว่าคงใหญ่วันนี้วันเดียวนะครับ สองคน
ว้าวแก่นตามลูกบนได้พี่เดือนได้
แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะ รวมถึงนะครับ เป็นแค่ใกล้ๆ โบชัวออกมาเดียว
คนที่ชอบเล่นเปตองเขาก็ชอบเขาก็เล่นอย่างนี้ของเขาประจำครับ วันหยุดวันโกนวันพระเขาก็ไม่หนีไม่ไหนไม่เที่ยวอะไรประมาณเขาก็มาซ้อมมาเล่น อ๋อก็ไม่แปลกครับ คนที่ชอบการพนัน
ไม่ลดลง
อย่างผมไปนานๆผมไปทีไปทีไรก็เห็นทุกทีถามก็บอกไม่เคยได้ได้เงินแต่ว่าก็
น่าจะไม่ถึง
เห็นอยู่ประจำก็ไม่รู้เขาเอาอะไรเงินยังไงเล่น
ถ้วยรางวัลมีทั้งสองประเภทนะครับประเภทละ
พี่เดือนเข้ามาสวยครับลูกนี้
ไปนะครับ รอบ
นะครับ
แยกเป็นสองทีมนะครับ
เข้าวงการไหนก็ได้เพื่อนวงการนั้นประมาณนั้นครับแต่มันก็มีขอบเขตในการคบกัน
ที่เราแจ้งนะครับเราแจ้ง นะครับว่าเราแยกเข้าไป รอบแล้วนะครับ
ทุกวงการนะครับ
รอบนี้นะครับ เราจะไม่ แยกนะครับไม่แยกแต่แยกสู้นะครับ
บางทีก็ถ้าไม่มีความจริงใจกันก็ ไม่คิด
สองประเภท
ร้ายไม่มุ่งร้ายอะไรกันก็พอน่าจะเกินพอแล้ว
แยกสู้ เข้าใจนะครับ
กดเติบเตยออกครับ นี่ทีมชาติไทยครับที่ตีอยู่เมื่อสักครู่อดีตนะครับ
ครับ วันที่ห้ามิถุนายนนี้วันอะไรเนี่ย
นนอยู่ใต้ร่มกำลังซ้อมตีก็ทีมชาติไทยตีจอด
สิบห้ามิถุนายนครับ birthday พี่จ้าเดือนพี่น้องนะครับ
วิชาโพดเข้าลูกนี้คนนี้ก็ทั้งเข้าทั้งตีดีครับไปต้อง
ได้ยินเหรอครับไม่ได้ยิน
ออกมาอยู่เหนือเส้นพอดีเลย
ไม่เป็นไรนะครับโบชัวเองนะครับโบชัวเอง เตรียมทีมกันไว้แล้วกันนะครับร้อยห้าทีมนะครับ
กดตึบตีโอ้ ชะโพดเหลือ สองลูกครับมันก็น่าจะได้สักแต้ม น้อยๆ ไม่ถึงว่างลูกนี้หลุดครับ เสียสองอยู่ครับ เอาจนได้หนึ่งแต้มนะ แต้มตอนนี้เก้าต่อ หนึ่งครับลูกเมื่อสักครู่เข้ามาเปลี่ยนสวยฮะ
ขู่แล้วนะสจเข้าดีเหลือเกิน นี่ลูกแค่นี้ก็ยังเปลี่ยนกัน
เฮ้ย
หัวเลย
ผมก็เติบมาเกือบเปลี่ยนนะเมื่อ นิดหนึ่ง
โอ้ยตรงเป๊ะเลยนึกว่าจอดแล้ว อันนี้สจจะเริ่มใช้อารมณ์แล้ว
ตีเลยล้างผลาญเลยตัวเองออก ในบอกซื้อลูกชิ้นมาเลี้ยงไง
หมูเอ็นไม่มีเอาฮอทดอกไป
ไม่มีเอ็นมีอยู่
หมูเอ็นมันไม่มี
โอ้อุ้ย ฟีฟ่ากินเลย
ก็เอามาให้ทำไมไม่กินอ่ะ
ก็ไม่อยากกินอันเนี้ย
ก็มันมีสองรส
ฟีฟ่ากินเถอะ กิน
ดูที่ตาในตาผมมีอะไรปะ
มีมีความรักความห่วงใยของตาแจ็คให้ไว้อยู่
อืมอะไรที่ตาไม่รู้เลย
ตีเกมอย่างเดียวเลยครับทีนี้ ว่าตีถูกเข้าเกมเลย สำหรับ หัวนี้น่าจะเกมตรงนี้เลยครับสองเกมพร้อมเลย เป็นนั้นว่าทีมนครรังสิตชนะทีม รักกะตันยูครับโอ้ย อ่ะ อืมเปตองก็แย่งกันเข้ารอบสองทีมนี้แย่งกันตกรอบ ยำ